กลับมาช่วงนี้เราจะพาไปที่นครเทียนจินใช่ไหมครับ
อืม
ไปติดตามการศึกษาดูงานของสำนักประชาสัมพันธ์เขต1กรมประชาสัมพันธ์กันครับ กรมประชาสัมพันธ์นำคณะศึกษาดูงานด้านสื่อโทรทัศน์ท้องถิ่น CJTV ที่เมืองเทียนจิน สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อประชาชนสู่ความร่วมมือด้านสื่อในอนาคต ที่สถานีโทรทัศน์เทียนจินทีวีเมืองเทียนจิน สาธารณรัฐประชาชนจีน นางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ดร.พรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1พร้อมด้วยผู้บริหารสำนักประชาสัมพันธ์เขต1และเจ้าหน้าที่ ศึกษาดูงาน TJTV เทียนจินทีวี ซึ่งเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์ ประจำมหานครเทียนจิน หรือศูนย์ไห่เหอเทียนจิน โดยมีรองผู้อำนวยการคุณหยินหยงชิ่ง และคณะให้การต้อนรับและร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูล
ที่สถานี TJTV นะคะเป็นสถานีท้องถิ่นรับผิดชอบผลิตรายการและข่าวเพื่อสื่อสารกับชาวเทียนจินประมาณ 13 ล้านคนเป็นเป้าหมายหลักค่ะและอีกนับพันล้านคนนะคะผ่านทีวี 8 ช่องมีรายการที่ผลิตกว่า 200 รายการมีสถานีวิทยุ 10 ความถี่หนังสือพิมพ์ 4 ฉบับและสื่อดิจิทัลคู่ขนานบุคลากรกว่า 7,100 คนมีการทำงานแบบรวมสื่อค่ะซึ่งที่สำนักงานแห่งนี้นะคะเมื่อปี 2011 ปัญหาและอุปสรรคก็คือพฤติกรรมของผู้คนนะคะในการรับสื่อโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะเหมือนกับที่ประเทศไทยแล้วก็สื่อทั่วโลกนะคะที่ได้เผชิญเหมือนกันจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของพนักงานสื่อหนังสือพิมพ์ให้มาดำเนินการที่แทนที่สื่อใหม่แทนนะคะโดยศูนย์แห่งนี้นะคะผลิตรายการที่มีคุณภาพและผลตอบรับดีค่ะไม่ว่าจะเป็นรายการที่ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปนั่นก็คือรายการออกเดินทางตามความฝันอันนี้แปลเป็นรายการภาษาไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งรายการนี้นะคะก็ได้รับการชื่นชมจากท่านประธานสีจิ้นผิงค่ะทำให้ยอดชมในโลกออนไลน์ทะลุกว่า 400 ล้านครั้งเลยนะคะสำหรับการรายงานข่าวด่วนค่ะก็ใช้เทคโนโลยี 4G แล้วก็ 5G เข้ามาใช้งานส่วนการจัดเก็บข้อมูลที่นี่นะคะจะเป็นคลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่ใช้ร่วมกันค่ะก็คือระบบคลาวด์สามารถบรรจุภาพเสียงหรือว่าเนื้อหาอื่นๆได้หลายสิบปีและก็มีความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
ครับ จากนั้นทางคณะได้เยี่ยมชมห้องควบคุมการออกอากาศหลัก ที่ใช้เพื่อติดตามรายการเนื้อหา หรือสัญญาณต่างๆ ตลอด 24 ชั่วโมง มีหน่วยงานราชการร่วมตรวจสอบเนื้อหา รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกว่า 200 รายการ 8 สถานี ทั้งระบบฟรีทีวี และระบบบอกรับสมาชิกรายเดือน จากนั้นคณะได้เข้าไปยังห้องฉายภาพความละเอียดสูง 4K ที่นี่มีเทคโนโลยี AI เข้ามาเกี่ยวข้อง คือในการฉายวิดีทัศน์จะเป็นภาพบรรยายภาษาไทยอัตโนมัติ ซึ่งจะแปลภาษาตามที่ปรากฏบนหน้าจอ สามารถรองรับคณะที่มาดูงานได้ทุกประเทศ สำหรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านสื่อครั้งนี้ เพื่อการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดครับ